สวัสดีครับอ่ามาเที่ยวบ้านนาแกนะครับมา หนังปะทะหมอลำซิ่ง เอาเดี๋ยวชมบรรยากาศในวัดงานไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้กำลังย่างเข้ามาที่ จอหนัง
สควีค โทษที ทำดีแล้ว
โอ้
หนังกลางแปลงนะครับ
หัวใจใหญ่มาก ดูแล้วสูบฉีดได้ดี แล้วเธอออกกำลังกายยังไงบ้างเหรอ
ใจเย็น ไม่ต้องกลัว บอกแล้ว มีพวก นี่คโนปี้
ไซคลอปซูมดูเป้าหมาย
ระบุไอดีไม่ได้เห็นอยู่กับลูกหมูห้าตัว
เด็ก เวร
ไม่รู้นี่จะมีข้อหรือเปล่า
ไม่รู้ไอดีมีเด็กสิงด้วย
เจ้าคาโนปี้นี่สุดๆเลย
ไม่เกี่ยวอย่าพลาดจริงได้
ขอกองหนุนทางอากาศระยะสุ่มเสี่ยงอย่าเพิ่งยิง
คือใคร
เบาเร็ว
เป็นแฟนฉันเองแหละ โอเคไหม
แล้วนี่คบกันนานหรือยังเนี่ย
ที่นั้นเมื่อมองแสงของดวงเดือน มันทำมาย่ำเย็นเย็นเหลือจะเดินลองไปพบคนมันแดงลอยลอยลงมาตับ กับน้องบอกหวานเจ้าฟังหูต้องปัญโยสาวของสมัยต้องปัญโยสาว ตาเลยก็ดังถึงใจอ่านคือเพื่อใจอ่าน สาวยโสก้อย โอ้ก็สามเขาหลายเรื่องเด้อ สาวยโสคือกันครับสาวพี่บูกันคือกันเนาะ สาวน้องแก่ครับกันเหรอสาวยโสก้อย ตาหากินเนาะ คอยเดินทางต้องเป็นเจ้าสาวงามมาแต่งก็ให้กันดอกขอบอกได้เพียง ลำยังท่ากันแต่ปันกันได้เจ็ดสิ่งมันจะติดก็โบ สิ่งนึงยังใจก็นึง ใจจะบอกอย่างของกันมันบอกให้เห็นเออต้องต่างที่ทางน้องจุดคือเห็นแค่ไหนนะการขอน้องของแกต้องส่งส่งส่ง ตามองสาวงามมาใจแต่นึกใจเหลือใจเป็นจริงฟังเพลงสติเรียกไว้ว่าสวยเข้าวันอยากอยาก ปากที่เรายิ้มบัดยิ้มลงมา ตายไงสิ่งไม่หลับ ตายไงสิ่งไม่หลับ ผู้ด่าที่จริงน้ำดีสาวเออผู้สาวอย่างสวยทอง โอ้งามแท้ดี สาวงามลงทำน้ำสีปากที่ดีหรือสีบ่ได้ อยากพูดเลยของเป็นเคยสาวมามาไป บางยอมสาวงามที่ไหนอย่านำกันที่ไหนเรื่องยันยอร้อนมาบอก
มาไปพ่อนาอยู่หน้าบี มอเตอร์ไซค์สอนผู้สาวหน้าตาดี หยอกกันจูจีลงแล้วสะเทือนใจ โทรหาอายพอ พอได้กับบ่จีบเห็นเมื่อเธอน้องแห่งคิดวุ่นวายมีคนเขาบอกว่าเธอคนหลายใจก็คอยรับสายอย่าหัวาไผโทรมา สัญญาเอา สัญญาเอา เสียงนกมีคนจะอยากให้ไอ้มาเยี่ยมแย่ไงไง จากหัวได้พ่อน้องน้องมารอเพื่อพ่อได้จะอยู่หรือไปก็อยากให้เป็นจากมาอายังว่าให้น้องมาได้สาวคนหลายใจอยากอายบานสาวคนหลายใจ อยากอาย เอาบอลเอามองก่อนกันแล้วกัน ค่ะอย่าเฝ้าตีดีอย่าเฝ้าหยองลูกป่าให้มาหลานฝากไว้อีกสักคนหนึ่งกันแล้วกันรักน้อยๆแต่ก็ให้รักนานๆค่ะ
โอเคครับอ่า เดี๋ยวจังพบพอกับสองคนเข้าใหม่นะครับเดี๋ยวช่วงเวลาช่วงต่อไปนะครับนำพาทุกท่านนะครับ พบพ่อกับศิลปินในดวงใจและใครหลายๆคนนะครับช่วงนี้เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาส่งมอบนะครับเวทีให้กับนะครับศิลปินรุ่งโรจน์เพชรธงชัยครับผม
ชีวิตลุงโล สักโลโลเป็น กันของทำเด่น มาเป็นหากิน เป็นเด็กร้องนาเกิดมาวันนี้ต่อสู้หากิน เป็นเด่นกันดาทำไรทำนา ทำมาสอนข้าตามธรรมชาติเราคนอีสาน จากบ้านลาทุ่งเข้ากรุงหางานเป็นหาในบ้าน กลับบ้านทำนางานไม่เป็นหลัก กดนายจักเบื่อลาบ่อยเอาเหลือเด็กไม่ หอบความสงสารไว้ต้านน้ำตาชีวิตลอยทาง หนุ่มเมืองร้อยเกินสาวเลยไม่แค่ พ่อแม่จึงยอมเกิดมาลำบากหากินหายืนเพราะความยากไร้จำใจ เดินต่อสู้หาเงินเพื่อเลี้ยงเชีวาน้องเคยตำรวจไม่หวงว่าเด่น เป็น นักร้องฟ้าโลกไม่อำนวยดวงไม่นำพาพ่อแม่พา ทำลำคงดี ผมไม่ตาคนเลี้ยงเงิน คุณสิงห์ไอเต็ม อาจารย์บงยืนยังไม่ดังโต ผมลงสิ่งดีกลับมาอีกทีในแบบลำเพลินนักเขียนคนใหม่ดวงใจยืนยืนผมยืนยืน มาเกิดขึ้นอาจารย์พิจิตร คิดชวนเชิญฟังแบบเปิดเปิดและมีคำเตือนรุ่งโรจน์เพชรใจ ใจใจ เศร้าหน่อยอาจารย์เนาะ สวยๆเลยพี่น้องตบมืออย่าของแน่โอ้ตบอยู่ตบอยู่ตบอยู่ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆก็ดีใจครับ พี่น้องยังพี่น้องคิดถึงลุงหลวงเป็นต้องใช้กันอยู่ ครับสิ่งหนึ่งผมลุงหลวงต้องใช้การการท่านเจ้าอาวาสครับขอบคุณท่านนายกขอบคุณตำรวจปปลขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจขอบคุณหมู่พวกไปใส่นอ มาแถวตะพานลอยเดียงเซี่ยวกันนะครับลูกชายเป็นพยาบาลตัวไปขายของพ่อกันเลยเป็นโมกันครับเป็นเซียวกันพอหันหมอก็ถอดซีนแห่งครับข้าวเหนียวมาให้เยอะไปใส่บุญละ ขอบคุณท่านกำนันครับขอบคุณท่านนายกขอบคุณสู้ผู้สู้คนหรอเนาะยังผมบ่ได้ไล่ซื้อไปเบิดเด้ <laughs> เดี๋ยวก็บ่จักเนาะ มาจากไหนครับ ปวดชีวิตล้วนเนาะได้ได้เอาตอนถ่ายๆเนาะพอเพิ่งหันพอลองไปแล้วก็พี่ลองไปแล้วไหม อย่าว่าพ่อ มีบ่หรอจากเศร้าวะผัวบ่หายมากเลย มาจากเศร้ากันนะ แบ่งลอยกันเลยตัวกับแบ่งเศร้ากันเลยเขาอ่านนั่นแหละครับย้อนหลังกันอดีตสองเจ็ดสองแปดเนาะเจ๊แรกหลังน้อยจัดเนาะโดนเยอะเลยครับพี่น้องยังกินน้องเยอะถึงพี่น้องทางหน้าเลี้ยงกับมาตัวนี้ทางหน้าเลี้ยงมาหลายอยู่จะบอกล่ำด้วยอาจารย์ผมพระท่านเดินหอดใส่อยู่นะโอ้ครับ ครับโอ้ยขอบคุณครับผัวมานำบ่ ผัวมานำบ่ผัวบ่มาบ่มาไปอย่างดอกมาแรงแม่เฮี้ยนนี่แหละ บ่บ่มาแรงแม่เฮี้ยนนี่แหละจะไปอยู่เงินเด้อ ขอบคุณอะไรนะครับหนึ่งสองสามเลยเศร้าเดี๋ยวเนาะมันไม่ยังดอกเนาะมันให้กับบ่ว่าดอกดีแกครับขอบคุณนันปอล่อขอบคุณเซียวกัน ขอบคุณลูกไส้หลานเป็นพยาบาลเนาะพอเรากับเซียวกับผมเลยไปขายของคอกันเพราะถ้าจ่ายเงินอยู่แล้วไงมันสิจ่ายมันนี่ เขามานั่นแหละชีวิตตำรวจบอลเจ้าพ่อพระลานชัยพบหลักบุญไฟยโสธรพี่น้องท่านมาเงี้ยนายมกับมาครับผมมาล่ำไปไกลไปไปสีหาเทียล่ำอยู่ในวัดมันนี่มาอีกเห็นมาล่ำตำรวจปะนะ อาจารย์มาล่ำอาจารย์ดนตรีก็อยากเห็นเยอะกันมาพอโดนเราว่าอาจารย์เนาะ ย้อนหลังงานก็ดีสองเจ็ดสองแปดห้องให้เสร็จแค่นี้เสร็จหลังรวมแล้วหลายสิบปีมันนี่เป็นบุญหนึ่งซีเนาะขอบคุณท่านแม่ขาท่านบุญล่ะ เป่าล่ำหลวงอาจารย์เนาะเป่าล่ำเป่าแล้วเป่า เนี่ยไก่เอาศูนย์เอากี่ไม่ได้ล่ำเพื่ออาจารย์เนาะจะหาวแล้วเพื่อเราอาจารย์ จะหาวแล้วอาจารย์ไม่ได้ ถ้าเป็นละเมิดแบบเราขอบคุณนายกับเศร้าเนี่ย ว่าเลยครับผมมีน้ำมูเลยสิ นี่นะครับมาเดินนำมาสั่น ข้าดอกแป้งแองเงินน้อยหากถึงใจคนคอยอายขอร้องแต่น้องตื่น ถือว่าเป็นเงินยืมมาปองดองซ้ำแต่เป่าทั้งสองขาพอนะดอก ประชาประทางไปน้องจะมาคานี้ ลานางเอ้ยย่านซ้ำพังมันคอน เสียงบนทันมาเขาเรียกเราเสียงไปทันเขาจะลอยแซวอีกแล้วรอรอยี่สิบแล้ว โอ้โอ้ครับผมอะไร ครับ มาทางพี่จะมาถึงนั่ง ขอขอแต่เงินเราหลานเนาะพอพอพอกินเราหลายปีแล้วนี่หาว่ากินปีละ คุณหลายเนี่ย อ้าววันเดียวเดียวครับ ผู้หลักผู้หลักอ๋อนางเอกมารับตัวนี้ไหม โย